มนุษย์หินฟินสโตน ใช่ไหม ไม่ใช่ซอมบี้ค่ะ หนูเป็นตุ๊กตา หนูเป็นตุ๊กตาค่ะ เนื้อไก่จะเหมือนไก่บ้านมากๆเลยค่ะมูแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ หรือต่างแดนเนาะอยากจะทานเนื้อไก่ที่แบบว่าเหมือนไก่บ้านนะคะ
สวัสดี ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะจะพาเด็กๆไปเล่นบ้านบอลนะคะ กับน้องเอ๋ยนะคะ แล้วก็น้องนิชานะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนลูกัสไปด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ น้องฟินนั่นเองนะคะ
จวน
เอ่อจะวันนี้เราจะไปรถอันตอนสามีน้องเอ๋ยนะคะ เพราะว่าอ่าเขาจะแวะมารับแล้วก็เราก็จะขึ้นรถกับเขาไปด้วยนะคะ ค่ะอัปเดตทรงผมนะคะ หลังจากที่ยืดไปหนึ่งวันนะคะมูก็จะรอสระวันเสาร์นะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้อย่างน้อยสามวันก่อนที่จะสระนะคะ ก็นู่นแหละค่ะวันวันเสาร์เย็นวันเสาร์นู่นแหละค่ะถึงจะสระเนาะตอนนี้วันนี้ก็คือวันพุธเนาะพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์เสาร์ตอนเย็นนะคะ ก็ชอบมากๆเลยค่ะมันตรง ตรงดีมากเลยเนาะแล้วก็ ดูค่ะยืดแบบเหมือนมืออาชีพยืดให้เลยนะคะ ต้องมาลุ้นกันตอนสระอีกทีนะคะว่า มันจะยังตรงแบบนี้อยู่ไหมเนาะ
ค่ะนี่ก็คือต้นแอปเปิลหน้าบ้านนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตต้นแอปเปิลหน้าบ้านค่ะนี่นะคะ ก็กำลังโตเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ ยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าก็ดกมากๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้มีนัดกับน้องเอ๋ยนะคะ จะพาเด็กๆไปเล่นบ้านบอลค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วยนะคะ คนที่นี่ถ้าเกิดว่าอากาศข้างนอกไม่ดีฝนตกหรือว่าหนาวนะคะ ก็จะนิยมพาลูกๆนะคะ ไปเล่นบ้านบอลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอากาศดีมีแสงแดดก็จะพาเด็กๆเล่นรับแสงแดดนอกบ้านค่ะ
น้ำ น้ำ
อากาศไม่หนาวนะคะ แต่ว่าฝนตกนะคะ ตรงนี้เราขุดไปปลูก
Hey, Mama.
เออเราขุดไปปลูกหลังบ้านไงลูกมันก็เลยดูค่ะ มันไม่ค่อยสวยนะคะ
Wow.
เพราะว่าดินตรงนี้มันค่อนข้างแห้ง
Mama. Wow.
อันนี้ก็คือเป็นหินส่วนบางส่วนที่เก็บจากข้างนอกนะคะ แล้วก็มาวางไว้หน้าบ้านนะคะ มนุษย์หินฟินสโตน ใช่ไหม
Mama, deze is de mooiste.
อืม ไหนดูสิเอาลูกกระว่าอันนี้สวยเหรอลูกทำไมไม่เอาไปไว้ใน ในห้องนอนนะอ่ะ เอ้าทำอะไรลูก ไปไหน ดุยดุยไปใครใครใครจะไปเล่นบ้านบอลต้องเข้ามาในบ้านนะก็มาลูกัสพาน้องเข้ามาในบ้านลูก
Lisa, doei.
อันนี้ไงลูกอะเมื่อวานคุณปู่ให้ลูกลูกพรุนมานะคะ คุณปู่ไปบ้านญาตินะคะ ไปงานวันเกิดญาติแล้วก็คือได้ลูกพรุนมาก็เลย เอามาแบ่งให้เรา
Ik kan niet eten.
อร่อยไหม
Een knap.
อิซ่าอร่อยไหมเปรี้ยวไหมลูกพรุนส่วนใหญ่นะคะ เปลือกมันจะเปรี้ยวนะคะ มีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็ตรงเนื้อมันจะหวานมาก แล้วก็เป็นยาระบายที่ดีมากๆ เดี๋ยวรอให้ลูกพรุนสวนสาธารณะสุกก่อนเนาะเดี๋ยวแม่จะพาไปเก็บนะ เดี๋ยวรอให้อากาศดีๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามันมันสุกหรือยังนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปนานแล้ว มันอาจจะใกล้สุกแล้วหรือสุกแล้ว <laughs>
กูเอง
ทำอะไรลูก
เอง
อ๋อลิซ่าน่ากลัวอีกแล้วเหรอลิซ่าเป็นอะไร <laughs> โอ้ยเข้าใจทำนะวีน่ารักจังเลย ไม่น่ากลัวสักหน่อยน่ารัก น่ารัก ว้าวไหนให้แม่ดูสิ
Wat doet Lisa?
มาดูพี่ลิซ่าสิลูกลิซ่าทำอะไรอีกวันนี้ว้าย <laughs> ไม่น่ากลัวซะหน่อยน่ารักนะนี่นะ ไม่เห็นน่ากลัวเลยอะไรนี่ซอมบี้น้อยนะ
Ik niet.
ไม่ใช่ซอมบี้ค่ะหนูเป็นตุ๊กตาหนูเป็นตุ๊กตาค่ะ
Zombie! Zombie!
อ่ะ
Zombie! Zombie! Wow. Doe maar.
เอาถอดออกลูกถอดออกเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วเดี๋ยวบ่ายโมงพี่เอ๋ยก็มารับแล้วน้าเอ๋ยก็มารับแล้วเนาะจะพาไปกระโดดลิซ่ากระโดดไหมเอ้าทรงผม
Mama, kijk eens.
ทรงผมพังเลยลิซ่า
Mama, ik ga loslaten.
ว้าวลูกัส
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่แม่เหนื่อยมากๆเลยนะคะ เหนื่อยที่ต้องวิ่งตามลิซ่าที่บ้านบ่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากมุกก็กลัวว่าลิซ่าจะหลงแล้วก็จะหาไม่เจอนะคะ จริงๆขึ้นมาเล่นบนนี้ก็ไม่ได้อันตรายนะคะ เพราะว่าเขาปิดหมด ตรงนี้จะเป็นที่เล่นของเด็กโตนะคะ ที่ปีนป่ายสูงๆนะคะ ให้เล่นแต่ว่าก็ไม่อันตรายอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่าเขาปิดหมดทุกทางนะคะ เด็กไม่สามารถตกลงมาได้ แต่ว่าที่ต้องวิ่งตามเพราะว่ากลัวนางหลงแล้วหาไม่เจอค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่เด็กๆปิดเทอมแล้วก็ อากาศไม่ดีด้วยนะคะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็เลยพาลูกหลานนะคะ มาเล่นที่บ้านบอลนั่นเองค่ะ
อะไรเหรอ
ค่ะมุได้ไก่เหลืองมานะคะ ซื้อไก่เหลืองแบบแช่แข็งมาจากร้านเอเชียนะคะ เพราะว่าอยากจะกินไก่เหนียวแบบเดนมาร์กนะคะ แบบที่บนเคยทำให้ทานที่เดนมาร์กค่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นไก่เหนียวแต่จริงๆแล้วมันคือไก่เหลืองนะคะ ที่เขาเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ มันก็จะมีความคล้ายไก่บ้านมากๆเลยค่ะ เนื้อจะแน่นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะมันกว่าไก่บ้านนะคะ แต่ก็อร่อยดีค่ะ วันนี้มูจะเอามาทำเมนู ต้มซั่วไก่บ้านค่ะ ใส่ผักเยอะๆค่ะ ไม่ได้ทานนานแล้วค่ะ
เนื้อไก่จะเหมือนไก่บ้านมากๆเลยค่ะมูแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ หรือต่างแดนเนาะอยากจะทานเนื้อไก่ที่แบบว่าเหมือนไก่บ้านนะคะ แนะนำซื้อที่ร้านเอเชียนะคะ อันนี้มูซื้อมาจากร้านออเรนทัลนะคะ ร้านออเรนทัลก็คือเป็นร้านเอเชียที่มีขายทุกเอ่อมีขายของเอเชียทุกประเทศเลยนะคะ ไก่จะเขียนว่าเป็นไก่เหลืองนะคะ แล้วไก่ที่มูซื้อมาเขาบอกว่านำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะคะ คือเนื้อมันจะแน่น มันไม่ใช่ไก่เหนียวนะคะ ตอนแรกมูเข้าใจว่าเป็นไก่เหนียวแบบที่มนเคยเอามาทำให้ทานนะคะ แต่มันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเนื้อที่ไม่เหนียวขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นเนื้อที่แบบแน่นเหมือนไก่บ้านนะคะ อร่อยมาก ราคานะคะ ราคาก็ ถูกกว่าไก่ตัวนะคะ ที่ซื้อเต็มตัวจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไก่ตัวที่เป็นไก่แบบไก่ที่เขาเลี้ยงขายนะคะ ราคาตัวหนึ่งก็สิบยูโรนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแปดยูโรเองนะคะ ถูกกว่าด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยกว่าด้วยค่ะ นำไก่นะคะ มาฉีกฉีกนะคะ ฉีกนะคะ เป็นชิ้น ไม่ต้องเล็กมากนะคะ นี่นะคะ หน้าตาต้มซั่วไก่บ้านนะคะ ทานสดร้อนๆกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะคะ อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะ ทานกับผักเยอะๆนะคะกลิ่นของไก่บ้านนี่คือแบบชัดเลยนะคะ มันมีความกลิ่นแบบไก่บ้านเลยนะคะ ไม่ได้แบบเหมือนไก่ที่เขาเลี้ยงขายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยไหมลูก ทำไมหนูกินแต่น้ำซุปล่ะ ลิซ่าต้องกินไก่ด้วยนะ กินข้าว กินแต่ข้าวกับน้ำซุปนะคะ สรุปไม่ค่อยกินไก่นะคะ ลิซ่า